นี่เป็นสอเลยาคามาถึงอะรครับผู้ถือมาในวันนี้เลยค่ะสอเซ็อลังการมากมเลยเกมากคือวันนี้วันนี้ต่อนเท่าไหร่กันบ้างจีน่าจะเก้าหลักนะเป็นเป็นแบบเป็นคือของทั้งผมแล้วก็พี่อเป็นเซ็ตแบบไฮไลท์ผมก็จะแบบเป็นฟิลมระกดหน่อยแต่ว่าพี่ก็จะเป็นแบบเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับ บบว่าใส่ไปไหนคนต้องทักนะค่ะแบบนี้ใช่ไหมอ้าวใช่ไหมก็ต้องลแต่จริงๆก็คือเราสองคนจริงๆได้มีโอกาสครั้งนี้ครั้งที่สมแล้วนะคะที่ได้ร่วมงานกับทางบิวตี้เจมแล้วก็ทุกๆครั้งก็จะอลังการแบบนี้แหละไม่เคยธรรมดาก็จะสวยงามอลังการทุกครั้ค่ะแต่ครั้งนี้พิเศษเพราะว่าเราจะมาแบบยูนิเซ็ก์ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการพรีเซนต์ว่า สลับกันใส่ได้เป็นสัไม่หมายถึงว่าอันนี้เป็นสัมภาษณ์ไม่เกี่ยวพี่พี่ไม่ได้ตางกันไปถ่ายข้างในใช่ไหมใช่เห็นแล้วเสร็จวันนี้เดอะมิซิสพีตามหาชิ้นส่วนชินส่วนที่หายไปเจอกันยังคะคะชิ้นส่วนที่หายไปเดี๋ยวเดอะมิซิสพีตามหากันเจอพี่ยาเจอแล้อยังับเนี่ยสรุปนี่ไงเดี๋ยวเราสลับกันไงเราเจอสลับกันเราเป็นยูดีเซ็กซ์นี่ไง ตอบได้ดีครับตอบได้ด okay. ีครับเรียกว่าเรียกว่าดีไซน์มันสามารถใส่ได้ทั้งของผ้ชายใช่ไหมคะค่ะก็นี่ไงถ้าเป็นคู่กันก็แชร์กันได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องเครื่องประดับมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันตามตามเสื้อผ้ามาเลยครับคือมันเป็นความยูนิเซ็ตไม่ว่ามันจะมีความเฟมินีนมากแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราผมว่ามันก็สามารถแชร์ีไปได้ อันดับแรกก็คือพวงจุ้ยครัอันนี้เท่าที่เคยได้ยินแล้วก็อันดับที่สองมันก็ผมรู้สึกว่ามันทําให้เราแบบสมมุติเราเป็นคนที่มือไม่ระวังแต่ถ้าเรามีแบบพึ่งแบบนี้อยู่บนมือผมว่าเราจะระวังมากขึ้นถูกไหมอันนี้เป็นมุมที่ไม่เคยคิดใช่หมายถึงว่าอันนี้คิดสดเหมือนกันก็จะรู้สึกว่ามันก็เม k เซนดีอะไรเงี้ยครับ แอบว่าโดยเฉพาะผู้หญิงกับเพชรค่ะเป็นอะไรที่คู่กันตลอดมาและตลอดไปก็เป็นเรื่องดีเรื่องดีไม่ยำมันดีชอบพึ่งไหมคะนะชอบพึ่งแม่แอมมีเรืงเพชรมาให้คนคุยไ่มคะเฮ้ยมีไหมคะเรามีให้เขามีด้วยมีเขาด้วยได้หรอเขาต้องให้เราเนี่ยถามผิดหรือเปล่าอ่ะให้ฝากเห็นงานนี้หน่สยนะแบบคนที่ชอบ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับงาน d u t y jam นะคะก็รับรองว่าคนรักเพชรนะคะก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคอลเลกชันล่าสุดนี้สวยงามมากๆใช่ครับก็ฝากจุดคนด้วยนะค่ะค่ะค่ะพิธีเรใหม่เหรอเขาอิ่มแล้วไมไม่ฉันหน่อยละกันแม่วน่สัญญาว่าจะช่วยทุกคนแ่แ่แ